ลักษณะพื้นที่การทำงานในสถานประกอบการค่ะมีหลายรูปแบบด้วยกัน และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะมีพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่อับอากาศ หรือว่า confined space ลักษณะของพื้นที่อับอากาศนะคะ เช่น อุโมงค์ ถ้ำ บ่อ หลุม ห้องใต้ดิน ห้องนิรภัย ถังน้ำมัน ถังหมัก ไซโล หรือท่อเป็นต้น แน่นอนค่ะว่าการทำงานในพื้นที่อับอากาศนะคะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และยังคงมีข่าวที่น่าเศร้าค่ะที่พบผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติงาน รวมถึงเมื่อมีผู้เห็นเหตุการณ์นะคะทำการเร่งเข้าช่วยเหลือค่ะ แต่ไม่ได้เตรียมการให้ดีเพียงพอ ส่งผลให้ผู้ช่วยเหลือนั้นนะคะต้องจบชีวิตลงด้วย แน่นอนค่ะว่าการสูญเสียครั้งนั้นไม่สามารถประเมินค่าได้ จะเป็นอย่างไรคะหากเราสามารถป้องกันการสูญเสียได้ก่อนที่จะเกิดขึ้น แน่นอนค่ะว่าการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เพราะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะมีมาตรการการป้องกัน และการประเมินสถานการณ์ก่อนการเข้าช่วยเหลือ แต่นั่นก็ยังคงต้องใช้ระยะเวลาในการประเมินถึงสาเหตุ ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวค่ะแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็มีผลต่อผู้ประสบภัย เพราะนั่นจะเป็นการลดความเสี่ยงทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ด้วยแนวความคิดที่จะลดการสูญเสียนี้ค่ะ จี เอฟ จี จึงได้ทำการพัฒนาสินค้ารุ่น จี เก้าเก้าเก้า แอล ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน TeamLink ที่ทำให้ทุกคนในทีมค่ะสามารถสื่อสารกันได้ตลอดเวลา และทำให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่พลาดทุกการสื่อสารในจุดสำคัญตรงนั้นไป จากการสื่อสารกันนั้นนะคะทำให้ทีมผู้ช่วยเหลือค่ะรู้ถึงสถานการณ์หน้างานนะคะว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำให้มีการเข้าช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องและตรงจุด รวมถึงค่ะหากผู้ปฏิบัติงานรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะคะผ่านทาง TeamLink ก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ ประโยชน์ของ TeamLink นี้นะคะทำให้ทุกคนในทีมค่ะสามารถสื่อสารและรับส่งข้อมูลกันได้อย่างต่อเนื่องแบบเรียลไทม์ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่พลาดทุกจุดในการสื่อสารกัน และการส่งสัญญาณผ่านทางเครื่องลูกข่ายนะคะที่มีตัว Radio Module สามารถส่งสัญญาณค่ะไปยังเครื่องแม่ข่าย จี เก้าเก้าเก้า แอล หรือส่งไปยังคอมพิวเตอร์นะคะที่อยู่ในห้อง Control Room ได้ เราลองมาดูฟีเจอร์ของ TeamLink กันค่ะ สถานะของผู้ปฏิบัติงานนะคะที่แผงหน้าจอของเครื่องแม่ข่าย โดยจะมีสัญลักษณ์ไฟค่ะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดง ซึ่งทำให้สังเกตโดยง่ายค่ะว่าสถานการณ์ตรงนั้นเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้าง โดยสีเขียวนะคะจะบ่งบอกว่าทุกอย่างโอเคดีค่ะ สภาพแวดล้อมอยู่ในสถานะปลอดภัย สีเหลืองนะคะบ่งบอกว่าตัวเครื่องมือค่ะไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ หรือว่าเครื่องมือเครื่องลูกข่ายนะคะกำลังอยู่ในสถานะที่ปิดเครื่องหรือเข้าสู่โหมดการตั้งค่า และสีแดงค่ะบ่งบอกว่ามีการแจ้งเตือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก๊สเกิน panic หรือว่า Man Down Gas Alarm ค่ะ เราสามารถดูข้อมูลระดับก๊าซต่างๆนะคะของเครื่องย่อยได้ค่ะ โดยที่หน้าจอของเครื่องแม่ข่ายนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนการสะท้อนจากข้อมูลเครื่องย่อยค่ะ มาที่เครื่องแม่ข่าย รวมถึงค่ะเป็นการส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์และสามารถเลือกดูได้นะคะว่าเราต้องการดูข้อมูลเครื่องย่อยใด หากว่ามีการ alarm ค่ะ เราสามารถดูได้ด้วยว่าแก๊สที่ alarm เนี่ยเป็นแก๊สประเภทใดและมีระดับค่าเท่าไหร่ Panic Alarm คือการส่งสัญญาณจากผู้ปฏิบัติงานค่ะ หากผู้ปฏิบัติงานนะคะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยหรือต้องการความช่วยเหลือจากด้านนอก สามารถส่งสัญญาณนี้ค่ะไปยังเครื่องแม่ข่ายได้ โดยที่หน้าจอของเครื่องแม่ข่ายนะคะจะขึ้นข้อความว่า Panic ทำให้คนที่คอยมอนิเตอร์นะคะรับรู้ถึงสถานการณ์ด้านในค่ะว่าผู้ปฏิบัติงานกำลังพบเจออะไรอยู่ การแจ้งเตือน Man Down ค่ะ เมื่อผู้ปฏิบัติงานนะคะมีอาการล้มลงหมดสติหรือไม่มีการเคลื่อนไหวตามระยะเวลาที่กำหนด การแจ้งเตือน Man Down นี้ก็จะเกิดขึ้นค่ะ โดยการแจ้งเตือน Man Down นะคะจะส่งสัญญาณไปยังเครื่องลูกก่อน ว่าขณะนี้คุณโอเคหรือไม่ หากคุณยังโอเคอยู่สามารถตอบสนองในการกดปุ่มคำว่า yes นะคะทำให้สัญญาณนี้จะไม่ส่งไปที่เครื่องแม่ข่าย แต่หากคุณไม่มีการตอบสนองหรือกดปุ่ม no นะคะ เครื่องแม่ข่ายก็จะขึ้นการแจ้งเตือน wording คำว่า man down ทันทีค่ะ แล้วก็จะส่งผู้ช่วยเหลือนะคะเข้ามาที่หน้างานได้อย่างทันท่วงที ฟังก์ชันโดยรวมของ TeamLink นี้ค่ะทำให้การดำเนินการและการตัดสินใจในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดการสูญเสียนะคะของผู้ปฏิบัติงานและทรัพย์สินของสถานประกอบการค่ะ แน่นอนค่ะว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสถานประกอบการนั้นๆ ที่มีการคำนึงถึงผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานของพื้นที่อับอากาศ เนื่องจากชีวิตคนนะคะมีค่ามากกว่าที่จะประเมินค่าได้ อย่ารอให้เหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นก่อนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือฟังก์ชันโดยรวมของ TeamLink ค่ะ